สวัสดีครับสวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ มาแล้วนะครับสายด่วนฝั่งโขงนะครับเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องขอมาไวนะครับวันนี้ก็ลงให้เพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องไวนะครับบางท่านบอกว่าเข้ามาดูแล้วไม่เห็นนะครับ อ่าบางท่านเราต้องมีส่วนร่วมนะครับมีการกดถูกใจกดแชร์หรือว่ากดติดตามหรือคอมเมนต์นะครับส่วนใหญ่บางท่าน โดนปิดกั้นเพราะว่าเราไม่ได้มีส่วนร่วมใน ทาง YouTube บางทีเราลงก็ไม่เห็นนะครับก็ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมรันพนมไพรก็ นำแนวทางสายด่วนฝั่งโขงมาให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องนะครับ อรอบที่แล้ว ผมก็เสียดายนะครับในชุดของเราก็มีสองห้านะครับ ผมไปจับเป็นสองศูนย์ก็เสียดายอยู่นะครับ บางท่านก็ถูกกันนะครับบางท่านก็ ไม่ถูกก็ไม่ว่ากันครับทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้นเรานำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับตัวเลขเราเข้าแต่เราจับคู่ไม่ถูก ผมจะเน้นจับคู่น้อยนะครับผมจะเน้นจับคู่สองคู่จับคู่น้อย ก็คือ เราจะจับให้ได้น้อยที่สุดครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับสายด่วนฝั่งโขงครับวันนี้สองทุ่มครึ่ง มารอดูกันนะครับว่าสายด่วนฝั่งโขงอาจารย์รันพนมไพรจะเข้าอีกไหมนะครับมารอดูกันนะครับ ยี่สิบสี่กันยายนหกแปดนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับยิ่งให้ยิ่งได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่องรันพนมไพร และก็ อีกช่องทางคืออาจารย์รันพนมไพรพารวยนะครับช่องทางนะครับ สำหรับวันนี้มาดูกันครับ สายด่วนฝั่งโขงยี่สิบสี่กันยายนหกแปดมีตัวไหนบ้างครับ ยี่สิบสี่กันยายน หกแปดนะครับสายด่วนฝั่งโขง สองเก้าหนึ่งห้านะครับสองเก้าหนึ่งห้านะครับถ้าไม่ชอบ อ่าที่ผมจับให้ก็ชอบสองเก้า สองหนึ่ง สองห้าก็แล้วแต่ท่านนะครับ หรือชอบ เก้าหนึ่ง เก้าห้าก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับ ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น มาดูกันครับที่ผมจับให้สองคู่มีตัวไหนครับ ก็มีแค่สองเก้าและก็หนึ่งห้าครับนะครับผมจับให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ให้จับให้เหลือน้อยที่สุดก็คือสองเก้าแล้วก็หนึ่งห้านะครับ ส่วน วันจันทร์ที่ผ่านมานะครับเห็นไหมครับ ผมให้สองศูนย์แปดห้านะครับ ผมก็จับแค่สองศูนย์แล้วก็แปดห้าบางท่านก็ซื้อสองศูนย์ สองแปด สองห้าตัวเลขก็ออกสองห้าตรงๆก็โชคดีกันไปนะครับ ส่วนวันนี้ ก็ขอให้เข้าชุดสี่ตัวเลยครับเดี๋ยวเพื่อนสมาชิกและซีทางช่องแคปหน้าจอไว้นะครับ แคปหน้าจอไว้เลยนะครับสายด่วนฝั่งโขงนะครับ ก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เลขวิ่งเงินเลขวิ่งสนามบินน้ำ น่าจะมาวันนี้นะครับ แล้วก็ของ เอฟ ซี นนทบุรีก็มาวันนี้นะครับรอบที่แล้วเลขวิ่งสนามบินน้ำให้วิ่งห้าตัวเดียว รัฐบาลไทยก็ออกห้าแปดนะครับส่วนเลข เอฟ ซี นนทบุรีก็ให้เน้นสามห้าแล้วก็ห้าแปดก็ออกห้าแปดตรงๆนะครับ เอฟ ซี นนทบุรีเคยเข้าตัวเน้นหลายรอบแล้วนะครับถ้าใครได้ติดตามทางช่องรันพนมไพรก็จะเห็นนะครับ สำหรับวันนี้ มาแน่นอนครับ ถ้ามาผมก็จะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิก เอฟ ซี ทางช่องนะครับถ้า ใคร อยากได้หรืออยากรับชมแนวทางดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องไว้นะครับ สำหรับทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางดีๆทั้งนั้นที่นำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดไม่ว่ากันนะครับชอบก็ตามไม่ชอบก็ดูไว้เป็นแค่แนวทางนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากชุดสายด่วนฝั่งโขงไว้แค่นี้ครับสองทุ่มครึ่งมารอดูกันว่าสายด่วนฝั่งโขงอาจารย์รัน พนมไพรจะเข้าอีกไหมนะครับ ก็ขอให้ สองทุ่มครึ่งขอให้เข้าชุดสี่ตัวตรงนะครับ ก็ขอให้ ตัวเลขที่ผมนำมาก็ขอให้เข้าอีกนะครับ ตัวเลขเข้าเราก็มีกำลังใจในทางใน ที่นำแนวทางมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับ เราก็ขออยากให้ตัวเลขเข้าทุกวันทุกงวดนะครับ สำหรับวันนี้ผมรัน พนมไพรก็ฝากแนวทางดีๆไว้แค่นี้ขอทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรัน พนมไพรจงประสบแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองไม่เจ็บไม่จนนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับผมทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ